สวัสดีชาว Morning Moon ทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับช่อง NamDaeng Channel นะครับผมก็วันนี้เราก็ตามชื่อคลิปผมเลยนะครับผมสายฟรีเย็นเจี๊ยบนะครับผมก็แบบสายฟรีมันอยู่ยากนะครับทุกวันนี้ย้อนกลับไปปีพศหกสี่นะครับผมสายฟรีเริ่มอ่าเข้ามาวงการนี้แบบได้เงินเยอะมากนะผมตุ้มตุ้มตุ้มแบบได้วันละสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยถึงพันหนึ่งเลยนะครับผมคือผมได้ยุคอ่าวันละพันนะครับผมผมยุควันละพันจริงๆนะครับเกม Morning Moon แบบสายฟรีจริงๆนะคือผมแบบเล่นจริงนะเรื่องจริงนะครับเรื่องจริงนะผมไม่ได้ปั่นไม่ได้อะไรนะครับสายฟรีเกมนี้ทุกคนน่าจะรู้นะครับว่ามันได้เงินจริงนะครับ Morning Moon นะครับคือดอกไม้ได้ดอกหนึ่งอะไม้นะครับคือดอกอ่ะดอกชมพูนะครับผมหรือดอกอะไรนะดอกทิวลิปใช่ไหมนั่นแหละครับได้ดอกละสามสิบนี่นะครับเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนสามสิบแต่ตอนนี้สามบาทนะครับแล้วก็ดอกเหลืองหรือดอกอะไรนะดอกเขาเรียกว่าดอกอะไรนะดอกเหลืองอ่ะไม่รู้ครับได้ดอกละยี่สิบบาทนะครับยี่สิบยี่สิบห้านะครับผมแต่ทุกวันนี้ก็บาทสองบาทนะครับผมแล้วก็กล่องนะครับเมื่อก่อนก็อ่าเท่าไหร่สี่สิบห้าสิบสี่สิบห้าสิบประมาณนี้ครับแต่ตอนนี้กล่องเราหายไปแล้วนะครับผมกล่องไม่มี drop แล้วนะครับผมกล่องสีฟ้ากล่องสีชมพูไม่มี drop แล้วแล้วก็อ่ารังผึ้งเมื่อก่อนก็แพงมากเลยนะของรังละยี่สิบบาทยี่สิบบาทเลยนะครับเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนนะแบบเมื่อก่อนเลยอะแบบที่ผมเล่นนะแบบเข้าช่วงแรกๆปีปีหกสี่นะครับน่าจะช่วงประมาณสิงหาปะจำไม่ได้อะทุกคนน่าจะรู้นะแต่ผมจำไม่ได้แล้วลืมลืมลืมจัดผมอยู่กับเกมนี้แบบโคตรซึ้งนะครับปีที่แล้วนะครับผมแต่ปีนี้คือแบบราคามันกระชากใจจริงๆดูดิราคาดอกไม้เอ้ยไม่ใช่ดอกไม้ดิเมล็ดดูดิราคาแต่ละราคาเมื่อก่อนแบบศูนย์เมื่อก่อนแบบที่ผมขายเมล็ดนะศูนย์จุดศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสองนี่คือแบบราคาแบบโอ้โหรวยมากเลยเมื่อก่อนแบบผมไม่ปลูกเลยนะผมขายเมล็ดเมล็ดปั้มปั้มปั้มขายไปขายตุ้มตุ้มตุ้มแต่ทุกวันนี้นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด แล้วนะครับผมโอ้ราคากระชากใจผมจริงๆแล้วก็ดอกไม้ก็ราคาก็ สองสาม บาทนะครับผมแล้วก็กล่องเราก็หายไปหมดแล้วนะครับผมไม่มีแล้วนะครับผมต้องรออัปเดตใหม่ว่าจะมีอะไรมาดีๆไหมหรือเปล่านะครับผมสายฟรีอยู่ยากจริงครับตอนนี้นะครับณตอนนี้นะหรือว่าถ้าใครเพื่อนๆแบบคิดว่าสายฟรียังอยู่ได้ก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับผมก็วันนี้ผมทำคลิปคร่าวๆนะคือผมไม่ได้ไปไหนแหละแต่ผมแบบก็รออัปเดตมาเรื่อยๆแล้วผมก็ค่อยทำคลิปมาเรื่อยๆนะครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมอวสานสายฟรีสายฟรีเย็นเจี๊ยบจริงๆนะครับผมไว้เจอคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
Some legends are told, some turn to dust or to gold, but you will remember me.